สวัสดีครับผมไปพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมอยู่ตลาดเซนทริคเหมือนเดิมครับ แล้วผมจะแนะนำร้านเอ็นไก่ เอ็นไก่ทอดนะครับ เอ็นไก่ไก่เขย่านะครับผม ร้านนี้โอ้ยทุกคนขายดีมากครับผม เป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่ขายดีมากเลยครับ คนทอดแบบทอดไม่ทันเลยครับผม Let's go ไปดูเลยครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมอุ้ยมีหลายอย่างนะฮะ ดูลูกค้าครับผม เป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่ก็คนซื้อเยอะครับ ซื้อเยอะเยอะจริงๆเลยฮะยี่สิบบาทครับแวะดูก่อนได้ครับ ดูครับอุ้ยยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็มีผมพวกโรยผมพวกปาปริก้าครับผม อันนี้มีเอ็นไก่อกไก่ทอดครับผมยี่สิบบาทหมดเลยครับ นี่เลยครับ แล้วก็มีเอ็นไก่ครับยี่สิบบาท หนังไก่ยี่สิบบาท คางกุ้งยี่สิบบาทครับผม แล้วเห็ดเข็มทองครับยี่สิบเลยครับ ลูกค้าจะเข้าเรื่อยๆเลยฮะร้านเล็กๆครับอยู่ประมาณสองเมตรนะครับผม แต่ทอดไม่ทันเลยฮะ ขายดีสุดๆฮะดูพ่อค้าฮะโอ้ยลูกค้าก็จะเข้าเรื่อยๆครับ ปกติจะห้าโมงครึ่งหกโมงนี่คือลูกค้าแทบไม่ทันเลยฮะทอดไม่ทันเลย นี่ครับ อันนี้เห็ดเข็มทองฮะไปดูกันได้ครับยี่สิบบาทครับ ดูครับโอ้ยได้เยอะเลยฮะ ขายแค่ยี่สิบครับท่านผู้ชม นี่เลย
อร่อยอยู่นะ
นี่ครับของผสม แล้วก็เขย่าครับ
อ่าเปิดไม่ติดอีกโอ้
นี่ครับดู
เออก็ต้องสแกนทิ้งไว้เลย
ลูกค้าฮะ นี่ไงลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยครับ ดูครับ ไก่เขย่าครับผมไปพามานี่แวะซื้อหมดเลยครับผม
เข็มยี่สิบอาปาปริก้าหนังไก่ยี่สิบ
ขายถูกด้วยฮะ อร่อยไม่พอขายถูกด้วยฮะยี่สิบหมดเลยฮะ ทุกราคาเลยครับทอดแบบน่ากินมากครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้นี่เลยเห็ดไก่เลยครับ นี่คางกุ้งนะครับ นี่เลยเอ็นไก่ครับ นี่หนังไเอ็นไก่ นี่ครับเทแบบใหม่ๆเลยครับ โอ้ย น่ารับประทานสุดๆเลยครับ นี่ครับทอดกันแบบ ทอดกันแบบน่ากินมากครับท่านผู้ชม กระทะนี่โอ้โหใหญ่จริงเลยครับชื่นใจเลยฮะ ทอดแบบชื่นใจเลยฮะ อืม
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อืม เอาแล้วครับได้แล้วครับ โอ้ย ผู้ชมดู โอ้ยสีน่ากินสุดๆเลยครับอันนี้คือ เห็ดเข็มทองทอดนะฮะ
เจ้าแรกที่เมืองจันทร์ครับผม
เจ้าแรกในจันทบุรีเลยฮะ เจ้าแรกในจันทบุรีเลยครับ มีร้านนี้ร้านเดียวอ่ะยังไม่เคยเห็นเลยพ่อค้า
ใช่ครับผม
โอ้ยร้านแรกเลยครับขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
ปีนี้เป็นปีที่สองครับ
อ๋อปีนี้ปีที่สองโอ้ย อันนี้มาขายตั้งแต่กี่โมงเหรอครับ
มา บ่ายสองโมงครับ
บ่ายสองถือกี่โมงเหรอครับผม บ่ายสองถือ
ประมาณ สามทุ่ม
บ่ายสองถือสามทุ่มครับโอ้โห ก็แบบแท้ไม่ทันแล้วดูลูกค้าหน้าร้านครับผมเต็มหน้าร้านเลยฮะ นี่ครับขายไม่แพงนะครับยี่สิบบาทถ้าอร่อยด้วยฮะ ถูกเลยฮะยี่สิบบาทเอาตอนนี้เองไก่ทอดนะครับผมไม่อกไก่
เป็นอกไก่
โอ้ย ถูกเลยครับ นี่ครับทอดกันอย่างนี้เลยครับ นี่คืออกไก่นะฮะ
เป็นอกไก่มีเจ้าเดียวครับในจันทร์
อ่า เจ้าเดียวด้วยนะครับ
หากินที่อื่นไม่ได้แล้ว
อืม จันทบุรีมีเจ้าเดียวเลยครับผม หากินที่ไหนไม่ได้ครับ แล้วมาขายนี่สามวันนะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ใช่ครับ
แล้ววันธรรมดาก็อยู่ตลาดไหนบ้างฮะ
เอ่อวันจันทร์มีไปกระทิงครับ
อ๋อวันจันทร์ไปกระทิงครับผมตลาดหน้ากระทิง
จันทร์ถึงพุธไปกระทิงบางวันก็บางจันทร์ก็ไปที่ ช่องประทัดแก่งหางแมว
อ๋อ ไปถือแกงหามแมวนะครับ แล้วก็อยู่อยู่ตะเวนแถวตลาดหน้าจันทร์อย่างนี้ตลอดเลยครับ
เพราะเพราะศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่นี่
อ๋อ แล้วแล้วตอนนี้เปิดกี่สาขาอยู่ครับ
เอ่อ จริงจริงๆก่อนหน้านี้มีสองนะครับ
อ๋อ
เอ่อพอดี น้องเขาย้ายไปไปต่างจังหวัดก็เลยไม่มีคนขายครับ
อ๋อ ครับครับตอนนี้เหลือเจ้าเดียวนะครับปกติมีสองเจ้านะครับไม่มีสองสาขานะครับ ตอนนี้ลุยกันสองคนครับแทบไม่ทันแล้วฮะ ร้านนี้ขายดีครับรอกินเลยครับรอกินร้านนี้เลยครับ โอ้โหอร่อยครับน้องเขาบอกอร่อยครับ อ๋อเขาบอกอร่อยมากฮะร้านนี้ มีเจ้าเดียวในจันทบุรีเลยครับผมผู้ชม อยู่ตลาดนัดเซนทริกนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแวะมันได้ครับผม เอส ซี คนไหนพาไปพามานะฮะ แวะมันเที่ยวจันทร์นะฮะ ตลาดนัดเซนทริกศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยครับผม นี่เลยครับทอดกันแบบนี้เลยครับผม โอ้ย นี่เลยครับทอดกันแบบสดๆเลยครับลูกค้าหน้าร้านก็เต็มตลอดครับผม มีผงอะไรบ้างครับ
เอ่อบาร์บีก้าบาร์บีคิววิงแซบชีส spicy
มีห้าอย่างเนาะ
ห้าอย่างห้าอย่าง
โอเคครับ
ตอนนี้เอ่อสาหร่ายมีต้มยำ
อ่า
หลักๆแล้วเหลืออยู่ห้าอย่างคน
อ๋อ
แล้ว อย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่
อ่า อืมทอดกันแบบ ทอดตั้งแต่บ่ายสามโมงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่หยุดเลยครับ อยู่อีกทีก็นู่นนะครับสองทุ่มกว่าสามทุ่มครับ โอ้ย วันหนึ่งเอามากี่โลอะครับ
เอ่อช่วงนี้ก็ ประมาณห้าสิบหกสิบครับ
โอ้ยห้าสิบหกสิบโลครับ ท่านผู้ชมขายได้ไงฮะ
เป็น ถ้าเป็นหน้าหนาวก็แปดสิบ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้มันมัน
ช่วงหน้าฝนมันห้าสิบหกสิบครับ แต่ถ้าไปช่วงหน้าหนาวครับผม เจ็ดแปดสิบครับผมโอ้ยขายกันยังไงฮะนี่ทอดไม่ทันแล้วฮะ แก๊กนี่คือจะเปิดไว้อย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ครับ
ทอดไม่ทันโอ้ย ดูหน้าร้านเต็มตลอดเลยครับ
จริงๆ ใช้สามเตาอะครับถึงจะทัน
อ๋อจริงๆใช้สามเตา
แต่ว่าวันนี้ฝนมันจะตก ก็เลย
อ๋อ
เอาไว้ข้างนอกไม่ได้
อืม อ๋อปกติจะไว้สามเตาเนี่ยนี่นะครับ แต่วันนี้ฝนมันคืนครับ จันทบุรีจะเป็นอย่างเงี้ยครับหน้าฝนก็ฝนคืนตลอดครับแต่ก็มาเที่ยวได้นะครับจันทบุรีเพราะมันมีราคาใหญ่ครับผม มันมีราคาใหญ่ๆครับแบบหน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวครับผมตลาดเซนติกครับ เรารับเอ่อลูกค้าได้เยอะเลยครับ แล้วที่จอดรถก็มีเยอะครับผมนี่ครับ แวะมาได้ครับผม นี่ครับหน้าร้านนี่คือจะเต็มตลอดเลยครับ คนท่อก็ท่อจะตายอยู่แล้วฮะ
ตายไม่ได้ครับสู้เพื่อเมียครับ
<laughs> สู้เพื่อเมียครับผม อ๋อนี่เลยครับ โอ้นี่ก็สุกแล้วครับ
พอดีแล้วครับกรอบแล้วครับ
นี่นะครับโอ้ย น่าทานขนาดไหนครับผู้ชมดูฮะ ดูกล้องให้ดูเลยฮะ โอ้ย
ได้ยินเสียงไหมครับเนี่ย
นี่ครับ ได้ยินเสียงกรอบไหมครับกรอบแบบโอ้โห ก็ถ้าเข้าปากนี่คือกึ๊บเลยครับ นี่ครับหน้าร้านครับ ไม่ได้พูดเล่นนะครับท่านผู้ชมดูหน้าร้านครับเต็มตลอดเลยฮะ ร้านเล็กๆครับสองเมตรครับแต่ว่าขายดีสุดๆเลยครับ แทบจะไม่ทันอยู่แล้วครับนี่โอ้โห
ก็แม่ค้าเขาสวยด้วยครับ
โอ้ย เออแม่ค้าพ่อค้าสวยด้วยครับ สองคนเลยครับ โอ้ย จุดเด่นของร้านนี้ครับผม พ่อค้าแม่ค้าสวยหล่อด้วยครับ ปีนี้พ่อค้าอายุเท่าไหร่ครับผม
ทีนี้เอ่อ สามสองครับ
โอ้ยสามสองนะครับโอ้ย สามสองทำอาหารกินแบบสุดยอดเลยครับผมหาเงินหาทอง
ความหล่อนี่ยังเป็นรองร้านเอ่อร้านซูชิอยู่นะครับ
อ๋ออย่าเป็นรอร้านผม <laughs> เอา ผมนี่หล่อมากเลยนะ <laughs> โอ้ยนี่ก็สุกเต็มที่แล้วท่านผู้ชม อืม อ๋อยังไงไม่รู้โอ้โหแบบน่ากินสุดๆเลยครับ
แม่สูตรลับเฉพาะครับ
โอ้โหแปะสุกลายเฉพาะด้วยครับ แม่แบบ ข้อข้อขอออกมาแล้วเหมือนไม่มีน้ำมันติดเลยครับ
อ๋อใช่ครับ
สุดๆเลย ท้ายนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะกดแชร์ด้วยนะครับ ผมไปพากินพาเที่ยวนะครับ
ขอฝากร้านเอ่อ กอไก่เขย่านะครับ มีเห็ด มีหนังไก่ มีเอ็น ถือว่าเป็นกับแก้มนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ตลาดเซนทริกครับผม
ครับผม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับตลาดเซนทริกครับอย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าหล่อครับผมแล้วก็อร่อยด้วยครับ ขอบคุณครับ